มาค่ะ day day สิบสามนะ มาดูว่าดากินอะไรดิฉันกินก๋วยเตี๋ยวไร้เส้นค่ะดูนี่ลวกเนื้อมาจั๊วๆพริกป่นใส่ไปนิดๆพอสามีดาจะทำเนื้อนี่เขานางไม่ชอบอ่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวนางไม่ชอบน้ำน้ำวันนี้อาหารของเราเนื้อผัดพริกไทย <laughs> ไม่ใช่พริกไทยอ่อนกับพริกไทยดำดิฉันก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อสดลวกกับลูกชิ้นไปไปกิน เพื่อนๆค่ะเนื้อนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มจริงๆ นุ่มจริงๆค่ะเพื่อนๆเนี่ย นุ่มไม่พอมันเด้ง อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวแซ่บหลาย มามาต่ออาหารหวานกันนี่เลยค่ะ fruit compote ราดโอ้โห ดูเพื่อนๆสี สุดยอดอะ mix แต่สามีอยากข้าวฟานซีชีสดาก็จัดชีสไป ของดาก็จะกินอันนี้มาจัดการกันครับเพื่อนๆ สีสันเนาะ ได้ใจจริงๆ สี สุขขอสโมสร จริงๆ สีมันจะเพื่อนๆ เนี่ยมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ